ที่นี่ฟรีอาหารฟรีแถมห้องสัมมนาก็คือแบบห้องใหญ่ แล้วก็โค้ชทุกท่านก็คือดูแลดีมากค่ะ
เขาพาเทรดนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เงินจริงนะคะ
วันนี้ได้ไป สองร้อยเหรียญครับ
แปดพันกว่าค่ะ
อยากเทรดเป็นแต่ไม่รู้จะเรียนที่ไหน โชคดีมากเลยค่ะที่มาเจอคลิปนี้ ที่ จี ฟ็อก เรามีสอนเทรดฟรี มือใหม่ที่ยังไม่มีพื้นฐาน หรือมือเก่าที่เทรดมาแล้วยังงง จุดเข้าไม่ชัด หรือยังใช้เครื่องมือไม่เป็น ในคลาสเราจะสอนเทรดทองแบบเข้าใจง่าย ทั้งแนวคิดการวางแผน และเทคนิคที่มือใหม่พลาดกันเป็นประจำ รวมถึงพาเวิร์กช็อปเทรดจริงไปพร้อมๆกัน เรียนวันเดียวก็รู้เลยนะคะว่าที่ผ่านมาเราพลาดเพราะอะไร แถมสอนใช้เครื่องมือ Gold Maker พร้อมติดตั้งให้ใช้งานได้ทันทีเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจน
ได้เทคนิคใหม่ๆเข้ามาในการเทรดในวันนี้
เรามั่นใจกับกำไร เรามั่นใจกับการเทรดของเรามากขึ้นค่ะ
สนุกดีครับ มีของรางวัลเยอะแยะเลยครับ
ได้เรียนรู้การใช้เครื่องมือ Gold Maker แล้วนะคะ ก็ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ เอ็ม เอ็ม Port นะคะ แล้วก็สอนการวิเคราะห์กราฟเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ได้กำไรกลับบ้านด้วยค่ะ
แนะนำครับผมอยากให้ทุกคนมาลองใช้ดูครับ อยากมาให้มารู้จักกับ Gold Maker บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ
ตอนนี้เรามีทั้งคลาสเรียนแบบออนไลน์และออฟไลน์นะคะ แต่คิวงานสัมมนาแบบนี้เต็มเร็วมาก เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง เช็คตารางเรียนด่วนๆ และลงทะเบียนจองที่นั่งได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ